เรื่องนี้ค่ะจะเกี่ยวกับบอดี้การ์ดสาวที่จะต้องดูแลนักร้องที่เป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง คอย protect คอยดูแลจนจนสุดท้ายมันก็กลายเป็นความรัก
รับบทเป็นตะวันค่ะ character ก็จะเป็นนิ่ง cool ซี อี โอ บริษัทบริการค่ะ เรียนยิงปืน ต้องไปฝึก action คิวบู๊นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอร่าค่ะ ความแบบสดใสร่าเริงแล้วก็แบบมีความดื้อมีความแสบมีความเออเอาแต่ใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบคนหนูเอาแต่ใจด้วยความที่เขาเป็นแบบนักร้องไอดอลชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะมีแต่คน spoil เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องออมนะคะน้องออมก็จะมีการเรียนเต้นแล้วก็เรียนร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบท่าที่แบบดู professional ในการแบบ perform อะไรอย่างเงี้ย